สวัสดีค่ะ มีถูกใจหนึ่งคนละ กลับมาแล้วครับ รู้สึกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ มือถือพี่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเน็ตตลอดเลยนะคะเนี่ย ค้างทุกทีเลยอ่ะ เป็นไรก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ ชูกัดเหลียง ที เอช สวัสดีนะคะ ตามมา โหขอบคุณมากเลยที่ตามมา ไลฟ์พี่ มีปัญหาทุกคนก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้กำลังใจกัน อืม เดี๋ยว ทีนี้เราจะระบายสีเขียวเข้มแล้ว นี่นะคะ น้องจีน่าจอมป่วน สวัสดีครับพี่จำหนูได้ไหมคะ พี่วาดรูปสวยมากจำได้จ้า จำได้ นะคะ ทุกคน ขอบคุณมาก ผู้ชายที่แต่งตัวเป็นฮาโลวีนเป็นผมสีส้ม แต่สองคนก่อนเป็นผมสีดำอะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวพี่ Maetong art จะลงไปดูนะคะ จะไปเปิดดูให้ นี้ออกโทน โทนเขียวผสมเหลืองนะ เพราะว่ากล้วยก็มีผลสีเหลืองเนาะ ใบตองก็สีสีเขียว เราระบายง่ายๆเนาะ ยังไม่ต้องใช้เทคนิคขั้นสูง ระบายแบบนี้ไปก่อน ง่ายๆก่อน ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ฟ้านิดนึง พอผสมเหลืองแล้วก็จะออกเขียวๆนะสีฟ้าเนี่ย นะ พอผสมเหลืองก็จะออกเป็นเขียว นี่ ก็จะเป็นมิติหนึ่งอีกมิติหนึ่ง แล้วก็ใส่ส้ม เป็นฟ้าอ่อนแล้วกันฟ้าอ่อน นะคะฟ้าอ่อน เดี๋ยวเรา ไฮไลท์กับผ้าถุงนิดนึง วาด ลายนิดนึงนะคะ พี่อายุเท่าไหร่คะพี่ทำงานแล้วนะคะจบป.ตรีและจบปริญญาตรีและทำงานแล้วนะคะ ลองทายดูซิว่าพี่อายุเท่าไหร่ฟังจากเสียงนะคะจูกัดเหลียง ที เอช พี่วาดผีนางรำหรอ อ่าวาดนางตานีนะคะวาดนางตานียังไม่ใช่ผีนางรำนะ เดี๋ยวผีนางรำนี่เดี๋ยวขอ วาดเป็นวันอื่นแล้วกันนะคะพี่ชอบวาด ผู้หญิงใส่ชุดไทย ช่วงเดือนตุลาวาดผีไปหลายตัวนะคะ อืม นี่ เดี๋ยวขอใส่ม่วงนิดนึงจะได้สวยๆตัดตัดสีเป็นม่วง ม่วงนี้ม่วงแดง โทนจะออกไปน้ำเงินเขียวม่วงอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ เข็มขัดก็สีทอง สีทอง สีผมนางตานีนี่ก็จะออกเป็น ดำๆหน่อยนะคะสีดำๆ แต่ว่าก่อนจะลงดำเราขอลงเป็น สีเทาก่อนเนาะสีสีช็อกโกแลตก่อน ขอลงเป็นสีช็อกโกแลตก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดำเลยแล้วมันจะ สีมันจะมืดไปเลย ขอเป็นช็อกโกแลตนะคะสีช็อกโกแลตก่อน นางตานี สวัสดีค่ะทุกคนอันต่อไปพี่วาดอะไรครับยังไม่รู้เลยค่ะ สวัสดีศักดา แมนสิริ ณัฐชัยสุขชูช่วยนะคะ ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้คิดอ่ะ แต่ว่าวันนี้วาดนางตานี นะนางตานี เดี๋ยวขอใส่ชื่อก่อน นางตานีใส่ผ้าถุงนะคะใส่ผ้านุ่งนะ เอ๊ะดินสอพี่ไปไหนละ พี่หิวใจก็แก่ อายุมาก พอสมควรนางตานีนะคะ นาง ตานี โอเคนะสวัสดีทุกคนเก้าสิบหกคนที่ยังอยู่ในไลฟ์กับพี่ฮิวจะอ่าพี่ แม่ต๊องอาร์ตนะคะ เดี๋ยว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  อืม อ่า เดี๋ยวตัดเส้นสีเขียวนิดนึง หนูไปก่อนนะคะ ค่ะ จูกักเหลียงโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ อืม ใครอยู่ต่อดูไปก่อนนะ เดี๋ยว ไล่ลายก่อน ตัดเส้นให้ ให้ดูชัดเจนขึ้น อืม อืม โอเค เสร็จแล้ว ยัง ผมยังไม่เสร็จ ผมยังไม่เสร็จ ผมต้องเป็นสีดำ เดี๋ยวเรา โอเคกันยัง สวัสดีค่ะทุกคน ครับ พี่หิวใจชอบวาดชุดไทย นางตานีก็ชอบใส่ชุดไทยเนาะ ผีตะเคียน นางตานีอะไรเงี้ย บ๊ายบาย เสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้จบไลฟ์แค่นี้นะคะ นางตานี จริงๆเขาจะมี น่าจะวาดกล้วยนะ อ่ะ กล้อง กล้องไม่ค่อยดีเลย เสร็จแล้วค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะทุกคน แล้วก็บ๊ายบายกันก่อนนะคะ โชคดีค่ะไดโนเสาร์ครับ โอเค เดี๋ยวรอบถัดไปแล้วกันนะ วันถัดไป อืม H A M H A I หวัดดีนะ อยากวาดรูปไดโนเสาร์ครับ ไดโนเสาร์พี่ก็วาดไม่ค่อยเก่งหรอก แต่ว่าจะจะลองไปดูไดโนเสาร์ง่ายๆนะ อย่างไดโนเสาร์กินพืชอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็ รูปรูปที่แล้วเป็นนางตานี สวัสดีค่ะทุกคน ฉันขอแนะนำ วันนี้เป็นนางตานีใส่ ผ้าถุงนะ สวัสดีค่ะนางตานี อันนี้คนนี้นางตานีหนึ่ง นี่นางตานีสอง เป็นเพื่อนกันค่ะ อยู่ต้นกล้วยคนละต้นนะคะ สวัสดีจ้า ฉันมี ฉันก็คือนางตานีนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย โอ้สวัสดีจ้า